การวัดหาขาของ EMOSFET นะครับ ให้ตั้งย่านมัลติมิเตอร์ไว้ที่ R คูณ 10K และทำการปรับ zero ให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะทำการลงมือวัดนะครับ ให้ช็อตขาของ MOSFET ทั้ง 3 ขานะครับ เพื่อล้างสนามแม่เหล็กออกนะครับ จากนั้นนะครับให้นำสายมิเตอร์ 2 สายนะครับ วัดคร่อมนะครับขาคู่ใดคู่หนึ่งของ MOSFET นะครับ ให้วัด 2 ครั้งนะครับ โดยการสลับสายกันนะครับ แล้วให้ทำการ วัดขาของ MOSFET ทีละคู่นะครับ จนครบนะครับ 6 ครั้งนะครับ ให้สังเกตนะครับจะมีขาอยู่ 1 คู่นะครับ ที่ไม่ว่าจะวัดอย่างไรนะครับ จะ มีค่าความต้านทานขึ้นนะครับ ขาคู่นั้นนะครับ คือขา D และขา S นะครับ ส่วนขาที่เหลือนะครับ จะคือขา G นะครับผม จบกัน การวัดหาขา D และขา S นะครับ ของตัว EMOSFET นะครับ ย่านมัลติมิเตอร์ยังคงเป็น R คูณ 10K นะครับ ก่อนที่เราจะทำการลงมือวัดนะครับ ให้ทำการเคลียร์สนามแม่เหล็กของตัว EMOSFET ออกก่อนนะครับ โดยการช็อตทั้ง 3 ขาเลย จากนั้นนะครับ ให้เราวัดคร่อมนะครับ ระหว่างขา D และขา S นะครับ โดยวัด 2 ครั้งนะครับ โดยการสลับสายกัน ให้เราสังเกตนะครับ เอาครั้งที่เข็มมิเตอร์ขึ้นน้อยนะครับ เป็นหลักนะครับผม แล้วนำสายมิเตอร์นะครับ จับนิ่งไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใช้นิ้วมือนะครับ แตะไปที่ขา G นะครับ ขา G ของ MOSFET นะครับ แล้วนิ้วอีกข้างนะครับ แตะไปที่ ขาด้านขวาสุดนะครับ ของตัว MOSFET แล้วให้เราทำการสังเกตนะครับ ถ้าแตะแล้วนะครับ เข็มไม่ขึ้นนะครับ หรือขึ้นหรือลดลงนะครับ ขานั้นจะเป็นขา S นะครับผม ส่วนขากลางนะครับ จะเป็นขา D นะครับ ขา D จะแตะแล้วขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังจะทราบชนิดได้อีกนะครับว่า จะเป็นชนิด P channel หรือ N channel นะครับ โดยสังเกตนะครับ ถ้าสายที่จับอยู่ที่ขา D นะครับ เป็นสายวัดสีแดงนะครับ MOSFET ตัวนั้นจะเป็นแบบ P channel นะครับถ้าสายที่จับอยู่นะครับ เป็นสายสีดำนะครับจะเป็น MOSFET ชนิด N channel นะครับ โดยขา D นะครับจะเป็นขากลางนะครับแล้วสายที่จับอยู่นะครับ จะเป็นสายสีดำนะครับดังตัวอย่างของผมนะครับอาจจะเป็น N channel นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการวัดเพื่อตรวจสอบว่าตัว EMOSFET นะครับดีหรือเสียนะครับ ย่านวัดมัลติมิเตอร์นะครับยังคงเป็น R คูณ 10K นะครับแล้วก่อนที่เราจะทำการวัดนะครับ ให้เราทำการเคลียร์สนามแม่เหล็กออกนะครับ สำหรับการวัดนะครับเราจะแบ่งเป็น3ชุดนะครับ โดยวัด2ครั้งนะครับโดยการสลับสายกันนะครับชุดแรกนะครับจะวัดคร่อมระหว่างขา D และขา S นะครับ ขา D และขา S นะครับผม วัด2ครั้งนะครับโดยการสลับสาย ให้สังเกตนะครับถ้าเข็มมิเตอร์นะครับขึ้น1ครั้งไม่ขึ้น1ครั้งหรือขึ้น1ครั้งและขึ้นน้อย1ครั้งนะครับแสดงว่าตัว EMOSFET นั้นดีนะครับถ้าเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าขาดนะครับผมถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นสุดสเกลทั้ง2ครั้งนะครับแสดงว่าตัว EMOSFET นั้นช็อตนะครับ ต่อมานะครับชุดที่2นะครับจะเป็นจะวัดระหว่างขา G และขา S นะครับ ขา G และขา S นะครับสลับสายกัน